เคยมีนักปราชญ์ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า ความสุขและความทุกข์ในชีวิต เป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากๆหากวันนี้คุณอยากมีความสุข คุณก็แค่ขอบคุณสิ่งรอบตัวที่คุณมี ความสัมพันธ์ ทรัพย์สิน สิ่งของต่างๆที่คุณมี แต่ถ้าคุณอยากมีความทุกข์ คุณก็แค่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณก็จะทุกข์ใจเลยขึ้นมาทันที เรื่องของความทุกข์และความสุข จึงเป็นเรื่องที่เรียบง่าย มากกว่าที่เราคิด ความสุข เราสามารถเข้าถึงได้เลยทันทีตั้งแต่วินาทีนี้ ความทุกข์ก็เช่นกัน ถ้าเราอยากมีความทุกข์ เราก็แค่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากขึ้น ทุกวันนี้เราไถโซเชียล เห็นอะไรครับ เห็นเขาใส่ทองเส้นใหญ่ๆเห็นเขามีบ้านเห็นเขามีรถนั่งรถหรู ไปเที่ยวที่หรูๆคุณแน่ใจได้อย่างไรว่านั่นมันเป็นเรื่องจริง นะครับ นั่นมันคือกับดักทางความคิดนะครับทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตคนอื่นเขาดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยขอเพียงให้แน่ใจว่า คุณมีความพร้อมที่จะรับความโชคดีเข้ามาในชีวิต วันนี้จากใจอาเซนฟาร์มสวัสดีครับ